เพิกถอน การประกันตัวผู้ต้องหา ในคดีก่อการร้ายสองคนดังที่ทราบแล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นส่วนของการดำเนินคดีเกี่ยวกับคดีความผิดฐานก่อการร้าย คดีที่เกี่ยวกับนปชเนี่ย มันมีคดีที่เป็นคดีพิเศษแล้ว ดี เอส ไอ ต้องรับผิดชอบอยู่สองคดีหลัก คดีแรกก็คือคดีก่อการร้ายคดีที่สองก็คือคดี ความผิดต่อความมั่นคงแห่งรัฐด้วยการล่วงละเมิดสถาบันหรือที่เราเรียกว่าล้มเจ้า ขณะนี้ที่มันพันกันอยู่เนี่ยก็จะมีสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือการถอนประกันในคดีก่อการร้าย ขอเรียนว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ ดี เอส ไอ เป็นผู้ ตั้งเรื่องตั้งราวนะครับแต่เป็นเรื่อง การกระทำของ จำเลยทั้งสองคน คือคุณจตุพรแล้วก็คุณนิสิต เป็นผู้ก่อเหตุขึ้นเอง ดี เอส ไอ ก็ มีหน้าที่นะครับขอย้ำว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องดำเนินการ และเมื่อศาลได้เห็นพ้องกับ ดี เอส ไอ เฉพาะสองท่าน นะครับเราไม่ได้ถือเป็นความสำเร็จหรือไม่สำเร็จอะไรนะครับ ผมถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานสอบสวนใน ดี เอส ไอ ตามปกติเท่านั้น เพราะถ้าหากว่า ดี เอส ไอ ไม่ทำหน้าที่ขอถอนประกันแล้ว ก็คงไม่มีองค์กรใดเพราะเขาไม่เกี่ยวข้อง มันเป็นคดีพิเศษไม่ใช่คดีปกติของตำรวจ ตำรวจไม่ได้มีหน้าที่ ดี เอส ไอ มีหน้าที่ก็ต้องทำหน้าที่ครับ แล้วก็เห็นว่า ศาลก็ได้ให้ความเป็นธรรม ไม่ใช่ว่าจะเห็นตาม ดี เอส ไอ เสียทั้งหมด จำเลยอื่นอีก เจ็ดคนใช่ไหมครับศาลก็ไม่เห็นพ้องด้วยก็ยกคำร้อง นะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนย้ำว่าเป็นการทำหน้าที่ส่วน เรื่องราวที่เกิดเนี่ยเหตุและผลเนี่ยมันก็สอดคล้องกัน ฝ่ายก่อเหตุก็คือจำเลยทั้งสองไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ สำหรับ จำเลยอีกเจ็ดคนที่ศาลยกคำร้องนั้น ก็ถือเป็นหน้าที่ของ ดี เอส ไอ ในฐานะพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบในคดีก่อการร้าย จะต้อง ติดตาม พฤติกรรม จะเรียกว่ามอนิเตอร์ก็ได้นะครับอย่างต่อเนื่อง และหากพบว่า มีการกระทำที่เข้าลักษณะ การผิดเงื่อนไขการให้ประกันของศาล หรือเป็นการก่อเหตุร้ายประการอื่น ทาง ดี เอส ไอ ก็จะดำเนินการเพื่อให้มีการ สั่งถอนประกันอีกเช่นเดียวกัน ผมในนามขององค์กรที่รับผิดชอบ อยากจะใช้คำว่าขอร้องแล้วก็วิงวอน จำเลยทั้งเจ็ดที่ได้รับประกันจากศาล ให้ระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการดำเนินการที่จะเกิด เรื่องดังกล่าวขึ้นซ้ำอีก โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ทางแกนนำ เหล่านั้นเนี่ยก็ได้มีการแถลงว่าจะจัดงาน ชุมนุมใหญ่ ที่ราชประสงค์ ในวันที่สิบเก้าอีก ซึ่งจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันนี้ ทางเราก็มีความกังวลใจ แล้วก็อยากจะขอร้องแล้วก็วิงวอน ให้ พยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่ กระทำผิดกฎหมายเป็นการก่อเหตุร้ายประการอื่นหรือผิดเงื่อนไขการประกันของศาล อันนี้ก็เป็นส่วนแรกครับเรื่องก่อการร้าย ส่วนที่สองที่จะพูดถึงก็คือคดีล้มเจ้าอันเป็นความผิดต่อความมั่นคงแห่งรัฐ ว่าโดยการยุยงปลุกปั่นในมาตราหนึ่งร้อยสิบหก และการล่วงละเมิดต่อสถาบันในมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง สองมาตราด้วยกัน นะฮะ คณะพนักงานสอบสวนได้รับคำแนะนำจากพนักงานอัยการ ให้ทำการสอบสวนเพิ่มเติม ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทางพนักงานสอบสวนของ ดี เอส ไอ ก็ทำการสอบสวนตามคำแนะนำของอัยการ ขณะนี้ก็ใกล้จะแล้วเสร็จนะครับ ก็ มามีวันหยุดต่อเนื่องอีกหลายวัน หลังจากพ้นวันหยุดต่อเนื่องแล้ว ทางกระผมนะครับก็จะได้เรียกประชุมคณะพนักงานสอบสวน เพื่อพิจารณาดำเนินการกับผู้ต้องหาทั้ง ผู้ที่อยู่ในข่ายจะเป็นผู้ต้องหา ทั้งสิบแปดราย นะครับ ว่าจะมีการมา ให้ทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ดำเนินการต่างๆต่อไปอย่างไร อันนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งแยกจาก การถอนประกันในวันนี้นะครับเป็นคนละส่วนกัน ในส่วนนั้นยังเกี่ยวกับ ผู้ที่อาจตกเป็นผู้ต้องหาอีกสิบแปดคน ซึ่งทาง ดี เอส ไอ ก็จะดำเนินการตามคำแนะนำของอัยการแล้วก็ พิจารณาเรื่องนี้ว่าจะดำเนินการอย่างไรโดยเฉพาะการออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาหลังจากหยุดช่วงห้าวัน ซึ่งในช่วงหยุดห้าวันนี้เราก็จะทำงานในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เรียนเพื่อนสื่อมวลชนไปยัง สาธารณชนเพื่อได้ทราบความเคลื่อนไหว นะครับก็เรียนย้ำอีกทีนะครับทุกอย่างทั้งสองคดีนะครับทั้งคดีก่อการร้ายและคดีล้มเจ้า เป็นภารกิจเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องกระทำ แม้ว่าจะมีทั้งคนที่ ชอบและไม่ชอบ เราก็ไม่ได้คำนึงถึงในส่วนนั้นนะครับ ถือเป็นหน้าที่ที่เราต้องดำเนินการ เมื่อกฎหมายเมื่อสังคมมอบภารกิจให้เราทำเราก็ต้องทำครับก็ก็มีเพียงเท่านั้น
สัปดาห์หน้านี้สามารถออกหมายเรียกของสิบแปด ได้เลยไหมคะ
ด้วยเหตุผลของ การดำเนินการซึ่งควรจะดำเนินการอย่างรอบคอบและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายประกอบกับทางอัยการได้ให้ข้อแนะนำมาเนี่ยนะครับ ผมคาดว่าเมื่อหยุดห้าวันเนี่ยนะครับเราจะประมวลเรื่องแล้วก็เปิดมาก็จะมีการประชุมอย่างเป็นทางการ ก็คงจะได้ข้อยุติครับว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไร คงตอบได้ว่าคาดว่าในสัปดาห์หน้าจะได้ข้อยุติเบื้องต้นเป็นข้อยุติเกี่ยวกับการแจ้งข้อกล่าวหา นะครับ ส่วนจะเป็นวันใดเวลาใดนั้นเรายังอยู่ระหว่างการทำงานนะครับก็คงเรียนเบื้องต้นอย่างนี้ก่อน
จะน้อยลงกว่า สิบแปด คนเนี่ยค่ะหลังจากวันนี้ศาล ไม่ไม่ได้ถอนทั้งหมด
การพิจารณาของศาลก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะนำมาประกอบการพิจารณา แต่ส่วนสำคัญ อีกส่วนหนึ่งก็คือข้อแนะนำของทางอัยการที่ให้เราหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม เราได้สอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมมากพอสมควรครับเราก็จะประมวลมาทั้งหมดนะครับว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องจะครบถ้วนทั้งสิบแปดคนหรือไม่ นะครับซึ่งก็ขอเรียนย้ำว่าเรื่องคดีล้มเจ้ากับคดีก่อการร้ายนั้นเป็นคนละส่วนกันเพียงแต่ว่าผู้กระทำความผิดในเรื่องนี้เนี่ย เป็นบุคคลที่ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นชุดเดียวกันนะครับมันก็เลย เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันอยู่นะครับผลจากคำสั่งศาลวันนี้เราก็จะนำไปประกอบการพิจารณาด้วยครับ
ท่านเสื้อชมพู
ตอนไหน
เนี่ยค่ะรออยู่ข้างหน้า
ครับเสื้อสีชมพูจะมาให้กำลังใจ เราก็เรื่องมวลชนปฏิเสธก็ไม่รู้จะทำยังไงมาแล้วไม่ได้บอกเราด้วย ครับด้วยความขอบคุณ ของพี่น้องประชาชนนะครับก็บ้านเมืองเราก็มีการเมืองเหมือนกันนะครับก็ ดี เอส ไอ ก็ไม่ได้รักมากกว่าอะไรแล้วครับเราทำตามหน้าที่เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ ผลก็เป็นอย่างที่ทราบนะครับก็ ผู้ว่านายกร่วมกันนะครับ ก็ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ไม่เคยถือโกรธแค้นกับใครเป็นส่วนตัวนะครับเราเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย ด้วยกันทุกคน ก็อยากยืนยันอีกครั้งครับว่า ขอบคุณแม่พี่น้องอย่างมากนะครับที่มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้ขอบคุณนะครับ